ตัดได้เหรอคะ โอเค ตัดเลยนะคะ อ่ะ เอามาเลย ตัดอีกหน่อยนึง จะไม่ให้หลุดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นน้ำยาดัดเย็น เราจะพ่นสักประมาณหนึ่งสองนาทีพอ เพื่อเราจะปรับเจลบำรุงผม ที หนึ่งเข้าไปสู่โครงสร้างเส้นผมได้เนี่ยนะคะ โอเคค่ะนะคะ เราเตรียมให้พร้อมในกรณีที่ จะดัดด้วยเครื่องไวเลสนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความหมายถ้าไม่ใช่ดัดด้วยเครื่องไวเลสนะคะ เราก็จะต้องเตรียมแกนให้พร้อม ในกรณีที่ลูกค้าต้องการดัดแบบยกโคน นะสำหรับเครื่องไวเลสมันจะมีที่เสียบไว้เลยนะคะ เพื่อให้มันร้อนนะคะ ตรงจุดนั้น ไว้ บีบโคนตรงนี้ส่วนนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้โคนมันอัพขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเลยนะคะ โอเค เราจะใช้แกนเบอร์ไซส์นะคะ ข้างล่างเราจะใช้ไซส์เบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ กรอบนอกเราจะใช้เบอร์ที่ สูงขึ้นกว่านั้นนะคะ โอเค แต่ถ้าใหญ่ก็แน่นอนถ้าคุณลูกค้าแบบว่าเขาไม่ซีเรียสที่จะบอกว่าดัดบ่อยก็จัดให้ลูกค้าซีใหญ่ได้เลยนะคะ ก็แกนเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ก็แนะนำว่าข้างในเนี่ยฐานล่างต้องให้เล็ก กรอบนอกก็ให้ใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าตัดดัดซีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบ๊อบค่ะนะคะ ก็จะแนะนำเพิ่มอีกเหมือนกันว่าตัดซีนะดัดดัดเป็นบ๊อบที่ปลายงุ้มเข้าเนี่ยเทคนิคถ้าจะให้สวยตัดข้างในให้ต่างกับกรอบนอกหนึ่งนิ้ว มันจะเข้าแวบลงไปสวยเลย นะเสียบลงไป เสียบเพื่อเราจะดันไว้เห็นไหมคะอ่าแล้วก็อีนี่ก็สามารถหยอดไปได้เลย มันมีน้ำยาผ่านรูเราไปได้นะคะ โอเคหยอดย้ำไปเลยลูกนั่นแหละโอเค มา โอเคจับนาฬิกาแปดนาทีเลยค่ะ จับแล้วค่ะ โอเคจับแล้วนะคะโอเคค่ะแปดนาทีใส่หมวกอยากจะพ่นนาโนเหรอเดี๋ยวเราพ่นลงไปด้วยนะคะแล้วก็ปิดหมวกนะคะ พอไหม เอาหยิกไหม ชอบหยิกเหรอ เห็นมันมาเรียนทีไรก็ไป C curl ทุกที เวลาไปเรียนเสียตังค์ก็บอกเอา C curl สำหรับอาจารย์หัวเนี้ยก็หยิกได้ลอนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าหยิกมากกว่านี้มันจะไม่สวยแล้วถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาแค่นี้พอแล้ว concept เราต้องการแค่นี้ อาจารย์พอแล้ว ไม่เอาหยิกมากกว่านี้ เพราะว่าหัวนี้อาจารย์ไม่ทำสีต่อนะคะ ก็คือดัดแล้วปล่อยเลย แต่ถ้าหัวนี้ทำสีต่อเคลียร์ลูกค้าแล้วทำต่อ ต้องเอาขึ้นกว่านี้ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือม้วนแกนให้มากกว่านี้ เราต้องคุยตั้งแต่ตอนแรก หรือถ้าไม่ตอนแรกเราก็ต้องเสียเข้าไปอีกนะคะ อันนี้คือ สิบ นาทีได้แปดนาทีได้ แต่จะเพิ่มไปอีก สอง นาทีได้ไหมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ให้หลอดมันได้มากขึ้นก็ได้ไม่ติดนะคะ นะคะ อ่ะโอเคนะคะมาจากนั้นเราก็ดูซิเราจะหยุดหมดเลยนะคะเช็คลอนหน้าลอนหลัง ได้ลอนไหมโอเค พอแล้ว พอแล้วนะคะ พรุ่งนี้น่าจะมีทั้งสองรุ่นนะคะ รุ่นทั้งรุ่น setting แล้วก็ smart เห็นไหม curve ไหมคะ แต่อันนี้ curve ไหมคะ หยิกไหมคะ อันนี้ curve ใหญ่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอ่ะเอา curve ใหญ่ตามที่แบบดัดออกมาแล้ว C curl มันจะเด้งได้ไง เซ็ตไปวันเดียวเดี๋ยวเย็นนี้ก็เหี่ยวก็เหนียวลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องให้เห็นลอนนะคะ ยกเว้นลูกค้าเขาพอใจบอกพี่หนูจะเอาแค่นี้จริง C จริงๆ แต่ว่าเขาดัด ห้าพัน เราต้องบอกเขาไปก่อนเลยนะว่า น้องจะมันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ใช่ไหมอย่างเงี้ยเอาสองข้างเนี่ยให้ตัวเองเห็นเลย อาจารย์ยังเซ็ตไม่แห้งดี เอาแค่แบบคร่าวๆเนี่ยเห็นไหม แต่ลูกค้ามาจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันลอนเซ็ตหรือลอนดัดจ๊ะ ใช่ไง ก็คือต้องบอกลูกคุณลูกค้าว่าพี่จะดัดให้เป็นแบบนี้ แล้วเวลาตัวเองไปเป่าหมาดๆตัวเองก็เอาโลมาช่วยพี่หน่อยนะคะ แล้วน้องจะได้เป็นแบบนี้ แน่นอนน้องจะมาเซ็ตมือให้สวยเหมือนพี่เป็นไปไม่ได้ เพราะพี่ก็ต้องเรียนมาถูกต้องไหมอ่ะถ่ายก่อนนะคะรอนเซ็ตมือกับทุกอย่างเวลาจะจบงานนะคะ ถ้าปลายเราเกลี่ยไม่ดีเนี่ยมันอาจจะมีติดอาจารย์ก็จะแนะนำเพิ่มด้วยตัว ตัวนี้อาจารย์รักมันมากเลยนะ ก็คือเราถ้าอาจารย์เรียกเนี่ยจะเรียกว่า crystal liquid ก็คือลบรอยแห้งนะคะ ปลายที่แห้งทำให้ผมนุ่ม แล้วก็มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะที่เส้นผม เพราะฉะนั้นจบผมตรง จบผมดัด จบผมทุกอย่าง everything ไม่เหนียวแต่ตรงนี้นะคะ ดัดลอนเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กรอบหน้าช่อนี้แค่อ่ายี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็เซตมือออกมานะคะ เส้นผมก็นุ่มและเด้งเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหมเด้งเหมือนเดิมนะคะ เด้งเหมือนเดิม ตรงโคนนะคะ ไวเลสที่เมื่อกี้เราเล่นไว้ด้วยตัวนี้หยิบมาค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เราใส่ไว้สองสามแถวเนี่ย โคนมันจะแวบขึ้นมา เห็นไหมเอ่ย ด้านข้างๆจะเห็นเห็นไหมคะ โคนมันพองขึ้นมาหนูโพสเข้ามาใกล้ๆ เห็นไหมมันจะพองขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าเมื่อกี้วางแค่สองแถวเห็นไหมคะ ผมมันพองขึ้นมานะคะ ก็คือตัวนี้ในชุดเครื่องไวเลสนะคะ ถ้าอยากได้ตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อสั่งซื้อเพิ่มแกนตัวนี้ไปเสียบได้นะคะอ่านะคะ ไวเลสมีตั้งแต่แกนเล็กมากไปจนถึงใหญ่มากๆ สามารถดัดชิดโคนสำหรับผู้ใหญ่ได้เลย